สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจนนิสสันอุบลราชธานีนะคะ เดี๋ยววันนี้เจนทำการรีวิวเป็นนิสสันอัลเมร่ารุ่น VL Sport Tech สีขาวมุกคันนี้นะคะ ปกติสีขาวมุกจะมีค่าสีนะคะ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน ในรุ่น V นะคะสำหรับรุ่น VL จะเป็น หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รุ่นนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพัน เทอร์โบที่ หนึ่งร้อย แรงม้านะคะ มาพร้อมกับระบบไฟหน้าเป็นแบบ Daytime Running Light นะคะ ที่สำคัญรุ่นนี้เขามีไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ไฟตัดหมอกเขาจะเสริมพิเศษมาให้ก็คือจะมีครอบไฟตัดหมอกให้เป็นตาข่ายนะคะ และในส่วนของกันชนหน้าดีไซน์ขึ้นรูปแบบใหม่นะคะ มาพร้อมกับเสริมกันชนหน้าเป็นสีเงินนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าจะเป็นดีไซน์แบบรังผึ้งนะคะ มาพร้อมกับระบบเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนก่อนการชน และที่สำคัญรุ่นนี้จะมีกล้องนะคะ ทั้งหมด สี่ ตัวทำงานควบคู่กับ เอ็ม โอ ดี จับวัตถุเคลื่อนไหวนั่นเองนะคะ ในส่วนของกระจกบานหน้านะคะ เป็นแบบ acoustic glass นะคะลดเสียงสะท้อนเข้าสู่ห้องโดยสารนะคะ ที่สำคัญรุ่นนี้เขามีล้ออลลอยขนาด สิบห้า นิ้วเป็นลายสปอร์ตนะคะ ที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ ขอบหน้ายางจะอยู่ที่ หนึ่งเก้าห้าหกห้า สิบห้า นิ้วนะคะ หนึ่งเก้าห้าหกห้า สิบห้า นิ้วนะคะ มาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ อี บี ดี บี เอ นะคะ เพิ่มความปลอดภัยคุณลูกค้ายิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมกับสีเงินและครอบนะคะ ตัวนี้ก็คือติดตั้งมาให้จะเป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะ มุมกล้องจะติดอยู่ใต้มุมกระจกนะคะ และที่สำคัญรุ่นนี้เขามีกุญแจนะคะ เป็นแบบ immobilizer ป้องกันสัญญาณการโจรกรรมในตัวนะคะ ด้านบนสุดนะคะ จะเป็นการล็อกนะคะ ตัวที่สองจะเป็นปลดล็อก ตัวที่สามคือจะเป็นในส่วนของการเปิดท้ายนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเจนพาลูกค้าชมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในห้องโดยสารนะคะ มือจับนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับระบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ในส่วนของกระจกมองข้าง ที่สำคัญรุ่นนี้มีระบบ central lock ให้นะคะ อ่า เจนลืมแจ้งเตือนลูกค้านะคะ ในส่วนของมุมกระจกนะคะ สังเกตนะคะ ลูกค้าจะเห็นเป็นรูปรถนะคะ นั่นคือเขาจะมี blind spot แจ้งเตือนจุดอับลูกค้าขณะที่คุณลูกค้าต้องการขับแซงรถคันด้านหน้านะคะทำงานจากเรดาร์เซ็นเซอร์กันชนท้ายที่ความเร็ว สามสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง เขาตรวจจับนะคะ ลูกค้า ในส่วนของภายในนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมถุงลมนิรภัย หก จุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่หน้านะคะ สอง จุดนะคะ ด้านม่านนะคะ อีก สอง จุด และที่สำคัญฝังในเบาะอีก สอง จุด เป็น หก จุดนะคะสำหรับรุ่นท็อปนะคะ ในส่วนของเบาะจะเป็นแบบ Zero Gravity นะคะ ลดอาการเมื่อยล้าในขณะที่คุณลูกค้าขับเดินทางไกลนะคะ ตรงนี้พวงมาลัยลูกค้าสามารถปรับได้สูงต่ำดึงเข้าออกเป็นสี่ระดับนะคะ อ่า เดี๋ยวเจนพาลูกค้ามาชมในส่วนของมาตรวัดนะคะ รุ่นนี้มาตรวัดจะเป็น ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ มาตรวัดจะเป็น ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ มาพร้อมฟังก์ชันและไอคอนต่างๆนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ก็จะมีทั้งหมด หก ไอคอนนะคะ ของลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ มาตรวัดนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของความเร็วที่ลูกค้าต้องการเซตที่หน้าจอ หรือจะเป็นการเตือนระบบต่างๆนะคะ ในส่วนของฟังก์ชันพวงมาลัยจะมีในส่วนของการปรับนะคะ เพิ่มลดเครื่องเสียง ฟังก์ชันเสียงนะคะ และบลูทูธนะคะ hands-free ไร้สายสามารถกดรับโทรศัพท์ได้นะคะ จอก็จะเป็น touch screen แปด นิ้วโทษนะคะลูกค้า สามารถเชื่อมต่อในส่วนของ Apple และ iOS หรือเป็นของ Android ได้เลยนะคะ แบบง่ายๆ เราจะพาคุณลูกค้ามาชมกล้องนะคะ กล้องที่ลูกค้าเห็นนะคะ ที่เจนทำให้ดูตอนนี้คือ เอ็ม โอ ดี คือเป็นการจับวัตถุเคลื่อนไหวนะคะ รอบคัน ตัวนี้คือจะเป็นด้านหน้า ตัวนี้จะเป็น สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ถ้าลูกค้ากดมาอีกครั้งหนึ่งจะเป็นมุมซ้ายนะคะ ตรงนี้ ถ้าเราเข้าเกียร์ถอยหลังโทษนะคะ ลูกค้า ก็จะเป็นในส่วนของด้านหลังนะคะ ที่ลูกค้ามองเห็นรถกับเจนนะคะ ในส่วนถัดมาจะเป็นสวิตช์แอร์นะคะ ลูกค้าสามารถปรับ แอร์และอุณหภูมิแยกตามสัดส่วนลูกค้าได้เลยนะคะ ตรงนี้ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเกียร์นะคะ เกียร์เป็นแบบ Electronic ซี วี ที นะคะ ลดการกระตุกหรือว่าสะดุดนะคะ ไฟสองห้องโดยสารจะมีคุณลูกค้านะคะ จุดชาร์จเรามีให้ในพนักพิงแขนนะคะ สำหรับผู้โดยสารตอนหลังเราก็จะมีจุดชาร์จให้เสริมนะคะสำหรับผู้โดยสารตอนหลังโทษนะคะ ตรงนี้นะคะลำโพงมีทั้งหมดสี่ตัวนะคะ ราวนะคะ จับมือจับนะคะ ทั้งหมดจะมีสามจุดนะคะ และที่สำคัญเขามีคลิกล็อกเด็กก่อนล็อกประตูสองชั้นนั่นเองนะคะ เสาอากาศรุ่นนี้จะไม่มีนะคะ เราจะฝังที่ตัวกระจกนะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟเบรกดวงที่สามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายเดี๋ยวโทษค่ะ พอดีเจนเปิดประตูไว้รถจะไม่ล็อก โทษนะคะ สำหรับด้านหลังเดี๋ยวลูกค้าดูไฟท้ายก่อนนะคะ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะคะ ที่สำคัญเขาจะมีสปอยเลอร์หลังนะคะ ติดตั้งมาให้จากโรงงานนะคะ ตรงนี้ เขาจะมีสปอยเลอร์หลังคุณลูกค้านะคะ กันชนท้ายดีไซน์ขึ้นรูปแบบใหม่พร้อมเสริมกันชนท้ายนะคะ เขาทำให้ลงตัวกับในส่วนของ กันชนด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดท้ายพร้อมกันนะคะ ลูกค้า กดหนึ่งครั้งนะคะ วิธีเปิดท้ายเปิดได้ด้วยกุญแจนะคะ ด้านหน้าและในส่วนของด้านท้ายนะคะ อุปกรณ์มาตรฐานนะคะ ของเราจะอยู่ในส่วนของ ถาดสัมภาระนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ตัวนี้ปั๊มลมนะคะ ตัวนี้จะเป็นตะขอและกาวนะคะ และมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้คุณลูกค้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นบริการรถแอสไซรับประกันเครื่องยนต์ สาม ปีหรือไม่เกิน หนึ่งแสน กิโล ไม่ให้นั้นฟรีค่าแรง เจ็ดพัน ถึง เจ็ดหมื่น กิโล น้ำมันรองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า และ อี ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้จุน้ำมันได้ สามสิบห้า ลิตรนะคะ ถ้ายังไงพี่เจนฝาก รีวิวตัวนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ